สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดร้านแล้วจ้าบัดสิถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศข้างทางอันตอนเดินทางมาอันร้านเนาะค่ะเนาะมาเด้อบัดนี้มาซอยขายก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อพี่น้อง มาฮอดร้านแล้วกำลังสิ กรอกน้ำส้ม ให้น้องเนาะค่ะเนาะ ซอยน้อง น้องซื้อปาท่องโก๋ไว้ท่าปาท่องโก๋เพิ่นกับ อ่าอันนี้ซาลาเปาเนาะค่ะเนาะซาลาเปาทอด ปาท่องโก๋ทอดกรอบๆนะคะอยู่หน้าร้านพอดีค่ะเพิ่นมาขาย ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ ปาท่องโก๋กะ กับน้ำเต้าหู้ร้อนๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นมันเย็นแล้วค่ะเพราะว่ามันสวยแล้ว แต่ว่าแช่เย็นมันก็แซ่บไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะอุ่นๆก็แซ่บไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะมาเด้อจ้ามากินนำกัน แซ่บหลายพี่น้อง เป็นคนมักกินปาท่องโก๋ไหมจ้ากับน้ำเต้าหู้ แต่ว่ามันบ่มีขายบ้านนี่เพิ่นมีก็คือเพิ่นเอามาจากตลาด มันบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะอันนี้พอดีกับไอ้ เพิ่นมาขายอยู่หน้าร้านพอดีค่ะยามมื้อเช้าแต่เช้า อืม แซ่บ ขายก๋วยเตี๋ยวก็ต้องได้ปิด ผ้าปิดปากเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ฮ้อนเอาปานใดก็เทิงมาฮ้อนเทิงมาปิดเทิงดังก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ปิดดังก็หายใจยากอยู่บัดนี้ดังก็บ่มี มาปิดตื้มบัดนี้คุณน่ะน้องกำลัง ปรุงเครื่องอยู่ปรุงเครื่องหม้อก๋วยเตี๋ยว ต้อยกินไปนี่ต้อยปาท่องโก๋ ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เป็นใบทองเหี้ยกะหลาย สิแม่นใบทองตัวเนาะ เหี้ยกะแตก น้องว่าคือว่าจั่งซั้นเป็นใบทองพะนะว่าซั้น มาขายนี่มันมันพี่น้องบ่แม่นมันหยังเดะ มันม่วนแหมม่วนม่วน ฮ้อนปานใดก็บ่เมื่อยเพราะว่ามันม่วนหลายกว่าแหมค่ะ อันที่จริงก็มีเพื่อนขายอยู่ในบ้านนำเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อั่นเพื่อนปรับปรุงร้านเนาะค่ะเนาะอ่าปรับปรุงร้านก็เลย ออกมาขายเป็นหมู่น้อง ชมบรรยากาศร้านนำกันเนาะค่ะออเดอร์เข้าแล้วค่ะ เพิ่นมาสั่งสองถุงเนาะเมื่อกี้นี้เป็นหมี่เหลืองเนาะค่ะเนาะ หมี่เหลืองนะคะ หมี่เหลืองหมี่เหลือง น้องมันก็เฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะจ้า สะอาดสะอ้าน ล้างก่อน ก่อนจะเอาลวกหมี่ก็ต้องล้างก่อนนะคะ นี่ถั่ว ถั่วก็คั่วเอง กระเทียมเจียว หอม เนี่ยจ้าหม้อก๋วยเตี๋ยว ไอทวนทวนอยู่เนาะค่ะเนาะ อืม หอม สูตรพิเศษจ้า สูตรเฉพาะ สูตรเด็ด หื
ส่วนตัว
ส่วนตัว ส่วนตัวว่าซั้นพี่น้อง
คนคิดคนพิเศษขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งสองอย่าง
เข้มข้น มีพิเศษ มีสูตรพิเศษขึ้นมา สองสามอย่างมาจั่นว่าซั้น จาก อ่าก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าดอกว่า
เอามาซิมเบิง
ผู้ใดผ่านไปผ่านมามาเด้อค่ะเด้อ อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ก็ปลอดสารนะคะ ผักบุ้งนี่คือผักบุ้งเอื้อย คนรู้จักกันมันปลูกอยู่ซี่เนาะค่ะเนาะ อยู่ไร่นาเพิ่นธรรมชาติ เนื้อชิ้นใหญ่ๆค่ะ สดตับนะคะ กระเทียมเจียวเจียวเองนะคะ แล้วก็ถั่วตำเอง นี่แหละจ้ากะ ถ้วยเพิ่นก็บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ไปหารอซื้อใบละเท่าใดก็ต้อย
หวยว่าเป็นใบแปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาทแม่พี่น้องเบิ่งแหน่
หวยจาน
มีสองสีให้เลือก มีสี มีสีขาวกับสีส้มก็เลยเอาสีส้มนี่ล่ะสดใสซั้นดอก บรรยากาศ บรรยากาศโดยรวมของร้านนะคะ สะอาดสะอ้านดีค่ะ สาวต้อย บรรยากาศ แนวมาเซาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เซาเพิ่นก็ ก็ผลตอบรับก็โอเคอยู่จ้าพี่น้อง คนมา พู้นน่ะรถเพิ่นจอดแดด แดด ตากแดดซุมื้อแต่เหลือโตนรถ ต้นไม้นี่ก็ สาวต้อยก็ซื้อมา
ซื้อมาไว้เฮียน
ซื้อมาไว้เรือน
เปิดร้านเลยยกเลย
เปิดร้านเลยยกจากเรือนมาไว้พี้
เลยยักกันเลยขโมยเอ่ยมาเลยเลยลักของเอ่ยมา
<laughs> เปิดร้านยกกระถางต้นไม้มาเลย เพื่อว่ามันสิได้ เย็นขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มีต้นไม้เนาะ
อ่าเปิดนักก่อน
อืม นี่ละจ้าบรรบรรยากาศโดยรวมนะคะ ก่อนที่จะเข้าร้านนะคะ ก็มี เจลล้างมือนะคะ เจลล้างมือแล้วค่ะเนาะ ให้ลูกค้าเนาะค่ะเนาะ เจลล้างมือให้ลูกค้านะคะ บรรยากาศ บรรยากาศนะคะในร้านค่ะ อ่าไผผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อค่ะเด้อแวะได้แวะได้ แวะมา แวะมากินแวะมาชม แวะมา ถามข่าวถามข่าวกันได้เนาะค่ะเนาะ ทางในหมู่บ้านกับเพื่อนกับเปิดอีกร้านหนึงเนาะค่ะเนาะกำลังปรับปรุงร้านอยู่คือกันอันนั้นก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง ร้านน้อย ก๋วยเตี๋ยวเจ๊น้อยตามสั่งนะคะอันนั้นก็แซ่บคือกันฝีมือก็แซ่บคือกันค่ะ อันนี้ก็กล้วยค่ะ เหลือบ่หลายค่ะพี่น้องเหลือนิดเดียวนะคะเพราะว่าเพิ่นมาเหมาไปเมื่อกี้เนี่ยอันนี้แคบหมูก็เหลือนิดเดียวค่ะ เมื่อแน่พี่น้อง ก็เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ ร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางนะคะ ทางนั้นก็แมนอ่าพิซซ่าค่ะพิซซ่าฝั่งนั้นเนาะค่ะเนาะพิซซ่าฝั่งนั้นสิเป็นตลาดนัดเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามีวันจันทร์แล้วก็วันพุธแล้วก็วันเสาร์ค่ะ ไอ้นี่น้องคนในหมู่บ้านเพิ่นมาขายพิซซ่าเนาะค่ะเนาะ พิซซ่าสี่สิบเก้าบาทพิเศษอ่า ชีสสามเอ้ยพิเศษกับอ่าหกสิบเก้าบาทเนาะค่ะเนาะแล้วก็น้ำปั่น นี่แหละค่ะเอาคลิปนี้กับบรรยากาศ บรรยากาศร้านมาให้ชมนะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love.